ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะมื้อนี้เป็นบ่ายแก่ๆของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะเนาะแอดได้รับการติดต่อจากแม่เพชรร้อยล้านเนาะค่ะเนาะแอดก็ไล่ไปหาเพิ่นขอตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานะคะแล้วก็พร้อมด้วยเซียนบ้านผือ เพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขมาให้แอดพร้อมกันเนาะค่ะเนาะแอดก็จะได้ลงนำกัน แสดงว่าสรุปแล้วคือคลิปนี้เป็นตัวเลขแนวทางลาวรวมพลังระหว่างแม่เพชรกับเซียนบ้านผือเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะลงพร้อมกันไปเลยเพราะว่ามันจังบ่ได้เสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมก็สิได้ถือโอกาสได้มาเปรียบเทียบกันเลยได้เลยเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่เพชรร้อยล้านก็พลาดมาหลายงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม สองสามงวดแล้วแค่คาดว่างวดนี้น่าจะเข้านะคะท่านผู้ชมค่ะของเซียนบ้านผือเข้าตัวรูดตัววิ่งมาตลอดตัวเจาะยังบ่ทันได้เข้างวดนี้ถ้ามึงค่ะท่านผู้ชมคะถ้าเลขตรงกันน่าจะเข้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสิตรงกันตัวใดสิแม่นตัวใดสิเป็นจังใดเดี๋ยวไปเมืองนำกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะเอ่อตัวเลขแนวทางของแม่เพชรร้อยล้านกับของเซียนบ้านผืออุดรนะคะท่านผู้ชมคะติดตามรับชมนำกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะค่ะท่านผู้ชมคะมาเมืองตัวเลขแนวทางของแม่เพชรร้อยล้านไปนำกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพิ่นให้สูตรใหม่มาพร้อมเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าสูตรเก่าก็ให้มาเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะเอาสูตรเก่าเพิ่นให้วิ่งรูด วิ่งรูด วิ่งรูดที่เก้ากับหกค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือสูตรเก่าเนาะเจกจับคู่เพิ่นก็มีแปดหก สองเก้า หนึ่งหก สามเก้า เก้าหก เก้าเก้าไว้สิบอกเก้าเก้าสวัสดีท่านผู้ชมคือหลายเจ้าแล้วนะคะอันนี้คือสูตรเก่านะคะท่านผู้ชมค่ะบาดนี้สูตรใหม่เดี๋ยวแอดจะเขียนสีนี้ดีกว่า สูตรใหม่ สูตรใหม่เพิ่นให้เก้าสี่เก้า แปดเก้า แปดเจ็ดอันนี้เน้นค่ะท่านผู้ชมค่ะเน้นตัวนี้รองนี่นะคะอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของแม่เพชรมือนี้เนาะค่ะเนาะคือวันที่ยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปมือนำกันว่าแม่เพชรแล้วสิเน้นสิย้ำตัวใดเนาะค่ะเนาะวิ่งรูดนะคะวิ่งรูดที่เก้ากับหกเพิ่นเน้นที่เก้านะคะท่านผู้ชมค่ะเออเลขจับคู่ของเพิ่นมีแปดหก สองเก้า หนึ่งหกสามเก้า เก้าหกเก้าเก้านะคะ แม่เพชรแล้วเน้นเก้าเพราะฉะนั้นกะท่านผู้ชมกับพิจารณาเอาอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ราคาตัวแม่เพชรเน้นกับบ่เข้า จะไปเข้าตัวบ่เน้นก็มีนะคะ อันนี้แม่เพชรเพิ่นเน้นเก้านะคะ สำหรับสูตรใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เที่ยวนี้แม่เพชรมีสูตรใหม่แม่เอาพร้อมสูตรใหม่เก้าสี่เก้าแปดเก้าแปดเจ็ด อันนี้คือตัวเน้นของเพิ่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่เน้น นะคะ ตัวเน้นก็คือเก้าสี่เก้ากับแปดเก้านะคะตัวรองก็คือแปดเจ็ดนะคะ สิเป็นจังใดนั่นท่านผู้ชมกับพิจารณาอีกเทื่อนึงถ้าฟังนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อแลงสองทุ่มครึ่งสิเป็นจังใด เฮาไปเมืองนำกันเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่เพชรนะคะ แม่เพชรร้อยล้าน หลายงวดแล้วค่ะที่บ่บ่ได้แอดบ่ได้เอามาลงให้แม่เพชรเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าที่ผ่านมาแม่เพชรก็หลุดอยู่ เนาะค่ะเนาะสำหรับงวดนี้ก็แอดก็เอามาให้ ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนำกันงวดแรกนะคะ งวดนี้แอดคาดว่าตัวเลขแนวทางของเพชรน่าจะเข้าเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เอ่อคือจังสองเก่าจังซี่ก็ไปตรงกับของ ของ อาจารย์สมยศบ่ หรือของลุงหมานนี่แหละเนาะค่ะเนาะ แล้วกลับไปตรงกับของ รู้สึกว่าสิตรงสองสองอาจารย์อยู่ด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะ ค่ะต่อต่อจากต่อจากของแม่เพชรไป ก็คือสิเป็นของ เอ่อ เซียนบ้านผือเนาะค่ะเนาะ เซียนบ้านผือแอดจะมาลงต่อก็ของแม่เพชรเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเพื่อจะได้บ่เสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวไปเมืองตัวเลขแนวทางของเซียนบ้านผือนำกันกับท่านผู้ชมค่ะว่าจะเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางของแม่เพชรแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณแม่เพชรร้อยล้านหลายๆนะคะที่ส่งตัวเลขแนวทางใหม่เจนางได้เป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชม ได้นำไป เป็นแนวทางได้นำไปคัดกรองได้นำไปเหตุการณ์บ้าน เมื่อแรกนี่มีเฮเนาะแม่เพชรเนาะเดี๋ยวแอดจะโทรหานะคะ เดี๋ยวเจนางจะโทรหาแม่เพชรถ้ามีเฮเนาะค่ะเนาะได้ไปเมืองตัวเลขแนวทางของ เซียนบ้านผือนำกันกับท่านผู้ชมค่ะชมเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะมาติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเซียนบ้านผือนำกันเนาะค่ะเนาะ เซียนบ้านผือเพิ่นให้วิ่งรูดมานะคะ วิ่งรูด วิ่งรูดที่เก้ากับเจ็ด โอ้เจ้าใดก็มีแต่เก่าเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเก้ากับเจ็ดนะคะ เออเลขสามตัวเพิ่นให้มามีเจ็ดเก้าแปด เก้าสามแปด เก้าเจ็ดหนึ่ง หกแปดสี่ อันนี้คือเลขสามตัวนะคะท่านผู้ชมเนาะเอาสองตัวที่นี่สองตัวมีหกเก้า หกเจ็ด เก้าเจ็ด แปดเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เพิ่นบอกว่ากันเบิ้ลนำพร้อมกับท่านผู้ชมขากันเบิ้ลด้วย เจ็ดเจ็ด แปดแปด เก้าเก้า อันนี้คือตัวเลขกันเบิ้ลเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แอดขอทบทวนอีกเทื่อหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเซียนบ้านผืออุดรเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้วิ่งรูดที่เก้ากับเจ็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะ เน้นเพิ่นบอกว่าเน้นเก้า เน้นเก้านะคะเน้นเก้า เลขสามตัวของเพิ่นมีเจ็ดเก้าแปดเก้าสามแปด เก้าเจ็ดหนึ่งหกแปดสี่ ส่วนเลขสองตัวมีหกเก้าหกเจ็ดเก้าเจ็ด แปดเจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่งกันเบิ้ลค่ะท่านผู้ชมขากันเบิ้ลกันเบิ้ล มีเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้านี่คือกันเบิ้ลเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของเซียนบ้านผือท่านผู้ชมขา ก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้พิจารณา กันกล่องอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดเอาลงพร้อมกันเทิงของแม่เพชรเทิงของเซียนบ้านผือนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมขามึงไปพร้อมๆกันเลย นี่ค่ะ เป็นตัวเลขแนวทางที่ ลาวพัฒนาที่มีความตรงกันคือ วิ่งลูดที่เก้าคือกันเนาะค่ะเนาะผู้หนึ่งเก้ากับหกผู้หนึ่งเก้ากับเจ็ดแต่ว่าตัวเลขคือกันบ่ ตัวเลขตัวเลขคือกันคือนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เก้าหกหกเก้า เก้าหกหกเก้านะคะ อันนี้คือตัวเลขที่คือกัน นอกจากนั้นท่านผู้ชมก็พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขแนวทาง ของเพิ่นวิ่งลูดที่เก้าคือกันเนาะค่ะเนาะเน้นเก้าคือกัน เพราะฉะนั้นหลายท่านหลายคน โอ้แปดเจ็ดก็คือกันนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะแปดเจ็ด สูตรใหม่ไม่เพชรร้อยล้านแปดเจ็ดก็มีนะคะ แปดเจ็ดก็มีค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาท่านผู้ชมพิจารณาเลยนะคะ เอ่อท่านที่เข้ามาแล้วนะคะถ้ามักถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใด เอ่อมักชอบก็ขอให้นำไปเป็น แนวทางนำไปเปรียบเทียบก็เลขในใจของท่านผู้ชมอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขแนวทางของทั้งสองอาจารย์ ตามที่แอดได้ติดตามมาของแม่เพชรพลาดไปสองสามงวดคาดว่างวดนี้สิเข้านะคะ เอ่อแต่ว่าของเซียนบ้านผือตัวเจาะพลาดแต่ว่าตัวลูดตัววิ่งบ่พลาดจักเทื่อเข้ามาตลอดเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แอดก็เรียวมาลง เป็นห้านเป็นเป็นลาวร่วมพลังนะคะ ลาวร่วมพลัง ลงพร้อมกันทั้งสองอาจารย์ทั้งของแม่เพชรร้อยล้านทั้งของเซียนบ้านผือเนาะค่ะเนาะ จะได้บ่เสียเวลาแล้วก็ท่านผู้ชมก็จะได้มึงไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้แอดกะ ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ ถ้าแอดเว้าพลาดผิดพลาดประการใดก็ขอให้ท่านผู้ชมติชมมาได้เนาะค่ะเนาะแอดก็ขอกราบขอโทษขออภัย ขอกราบขอบคุณแม่เพชรร้อยล้านและกะเซียนบ้านผือ ที่ได้นำตัวเลขแนวทางมาให้แอดได้เป็นสะพานบุญ นำเสนอท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านได้ไปเป็นแนวทางได้ไปเป็นการบ้านเหตุการณ์บ้านคัดกรอง และก็นำไป จัดซื้ออีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกท่านทุกคนมีโชคมีชัย แลงนี้สองทุ่มครึ่งเราจะโทรหากันเพราะว่าตัวเลขเฮาแตกเฮาปังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดขอนำเสนอเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปสรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ